สวัสดีสสโบนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่พรรคประชาชนนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาถาม คำถามก่อนเลยครับ สสโบเป็นเริ่มต้นการเป็นสสมายังไงครับทำไมถึงมาเป็นสสที่พรรคประชาชน
ครับก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ ยังไม่เปลี่ยนมาเป็นประชาชนเนาะก็คือเป็นพรรคก้าวไกล พรรคอนาคตใหม่ ก็ เนื่องจากว่าพรรคเปิดโอกาสให้กับประชาชน ทั่วไป เนาะสามารถที่จะสื่อสารกับพรรคแล้วก็บอกถึงสิ่งที่ตัวเอง คาดหวังบอกถึงสิ่งที่ตัวเองอยากเห็นบ้านเมืองเป็นแบบไหน ตอนนั้นเขามันคงจะมีพรรคการเมืองไม่กี่พรรคหรอกที่มันเปิดโอกาสกว้างขนาดนั้นก็อย่างที่เรารู้ว่าพรรคการเมืองหลายๆพรรคเนี่ยคนที่จะเข้าไปสู่พรรคเหล่านั้นได้เนี่ย หลักๆเลยคงจะต้องเป็นคนที่มีทุนในการทำงานทำพื้นที่หรือว่าทำประเด็นต่างๆคือเงินต้องมาก่อนแหละ ก่อนที่เรื่องของแนวความคิดจะถูกนำเสนอมันก็เลยจะกลายเป็นทำให้ ประชาชนหลายคนก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงพรรคการเมืองเยอะนักแต่ว่าอนาคตใหม่กับก้าวไกลเป็นสิ่งที่มันแตกต่างกันในพรรคการเมืองอื่น ในช่วงนั้นจนถึงตอนนี้ พอเปิดโอกาสให้เราก็เลยสามารถที่จะส่งจดหมายส่งบทความส่งที่เราคิดไปให้เขาได้แล้วเขาก็อ่านจริงๆด้วย จนกระทั่ง มีโอกาสได้นำเสนอความคิดในตอนที่เขากำลังจะสรรหาบุคลากรมาลง เป็นตัวแทนพรรคในรูปแบบต่างๆเช่นอย่างผมอยู่ในกทมเนี่ยก็ ดูในส่วนของคนที่จะเตรียมไปเป็นสกหรือเป็นสสในอนาคต เราก็ นำเสนอสิ่งที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงหรือเราอยากเห็นว่าปัญหามันคืออะไร แล้วการที่เราเสนอความคิดเห็นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมในทางการเมือง ก็ส่งแบบนี้ไปครับแล้วก็วันหนึ่งเขาก็โทรกลับเข้ามาหาแล้วก็เรียกไปนั่งคุยถึงเรื่องนโยบายต่างๆเรื่องการเมืองต่างๆรวมไปถึงเรื่องของ ถ้าเราจะเป็นตัวแทนพรรคเนี่ย เราจะมีวิธีการบริหารจัดการแบบไหน เขาก็จะดูว่าคนไหนเนี่ยมีประสิทธิภาพในการที่เป็นตัวแทนพรรคแล้วก็ลงไปทำงานต่อได้ ก็ครั้งนั้นก็เลยเข้าไปคุยสุดท้ายก็มี2ทางเลือกก็คือทางเลือกที่จะไปเป็นตัวแทนในการเป็นสมาชิกสภากรุงเทพ เนาะกรุงเทพแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ ตอนนั้นด้วยการที่ เราก็คิดว่าน่าจะพอทำได้มั้งในการเป็นสสก็เลยลองเลือกแบบนั้นดูแล้วหลังจากนั้นมาก็ทำงานพื้นที่คู่กันมาเรื่อยก็คือในขณะนั้นก็จะมีการที่คัดสรรสกนะผมก็ไปช่วยกับผู้สมัครสกเดินพื้นที่เหมือนกัน ก็หลังจากนั้นก็จะได้รู้ปัญหาในพื้นที่มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จนกระทั่งทำงานมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับถามข้อต่อไปครับพรรคประชาชนมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำว่าคุกมีไว้ขังคนจนและสะท้อนปัญหาอะไรบ้าง
ก็มันก็สะท้อนถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงกระบวนการที่เป็นปัญหาทางกระบวนการยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ อ๋อมันยาวมากนะตั้งแต่เรื่องของการรับฟ้องไปจนถึงการพิจารณาคดี เราก็คงไม่ได้บอกมาว่าทั้งกระบวนการยุติธรรมทุกเรื่อง มันไม่ฟังก์ชันแบบนั้นเลยคือบางเรื่องเนี่ย มันก็เป็นไปในตามกระบวนการยุติธรรมที่มันเป็นระบบของมันแต่เผอิญว่า มันก็จะมีคดีบางประเภทที่ มันสะท้อนให้เห็นถึงว่า ต่อให้มีกระบวนการยุติธรรมแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นยกตัวอย่างเช่นคดี112บ้าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นในเรื่องของคดีทางการเมืองบ้าง มันก็เลยทำให้ การมีกระบวนการยุติธรรมนั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นเครื่องมือ ในการกลั่นแกล้งทางการเมืองมากกว่า เพราะฉะนั้นคนที่มีความคิด คนที่อยากจะนำเสนอความคิดหรือว่าอยากจะปฏิบัติอะไรสักอย่างเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความคิดความเชื่อของเขาเหล่านั้นเนี่ย พอมันไม่ไปตรงตามความต้องการของผู้มีอำนาจทางการเมืองเนี่ยพอเขาใช้ กระบวนการยุติธรรม มาเป็นตัวกดดันมันก็เลยกลายเป็นสาเหตุว่าทำไมคนเหล่านั้นถึงถูกที่จะตัดสินให้จำคุกก่อนที่จะตามเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเป็นตามลำดับขั้นตอน มันก็เลยเป็นสาเหตุที่พูดถึงว่าคุกมีเอาไว้ขังคนจนนะ ในขณะที่ผู้ที่มีอำนาจ ต่อให้มีประเด็นหรือต่อให้มีการถูกฟ้องถูกกล่าวหาถูกแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย ก็เราก็จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วบางครั้งเนี่ย process มันอาจจะไปถึงยังไม่ถึงกระบวนการศาลเลยด้วยซ้ำก็มีการยกฟ้องกันเกิดขึ้น ก็คือถ้ามันมีผลประโยชน์มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันได้หรืออะไรได้เนี่ยมันก็พร้อมที่จะให้คนเหล่านั้น หลุดจากกระบวนการยุติธรรมกลับมาใช้ชีวิตแบบนั้นใหม่ นั่นมันก็คือให้เห็นว่า ประเทศเราอ่ะมันมีความเหลื่อมล้ำอย่างสูง คนที่มีอำนาจยิ่งมีอำนาจมากเท่าไหร่เท่าไหร่ก็สามารถอยู่เหนือกฎหมายได้กฎหมายบ้านเรามันเลยตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่ง เท่านั้นเอง อาจารย์ที่สอนมันก็ไม่ได้หมายความว่า คนที่สอนกฎหมายในบ้านเราจะมองเป็นแบบนั้นหมดนะเขาก็พยายามอาจารย์ทางวิชาการอาจารย์ทางกฎหมายหลายท่านก็ไม่ชอบระบบอย่างที่เป็นทุกวันนี้ แต่ว่าคนที่มีอำนาจและขึ้นไปอยู่ในจุดของในการควบคุมระบบกระบวนการยุติธรรมเหล่านั้นน่ะมันทำให้เกิดความผิดเพี้ยนศาลรัฐธรรมนูญก็ดี หรือ ศาลอื่นๆก็ดีมันก็ทำให้ ความศักดิ์สิทธิ์ของตัวกฎหมายนักวิชาการก็บอกเองว่าความศักดิ์สิทธิ์มันหายไปหมดเนื่องจากว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายก็ได้ถ้าคุณมีเงินอย่างเดียวคุณมีอำนาจเดียวคุณก็หลุดออกมาได้ โครงสร้างพวกนี้มันแก้ยากมากเพราะว่ามันถูกฝังลึก มาถามว่า ถ้าภาคประชาชนเนี่ยผมว่าสุดท้ายแล้วคนที่มีอำนาจมากที่สุดแล้วถ้าสมมุติว่าเรารู้ตัวเอง ก็คือประชาชนแล้วก็ออกมาในการแสดงความเห็นออกมามี action ให้เต็มที่อ่ะผมว่าวันหนึ่งอ่ะการแก้ไขระบบพวกนี้มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าทุกวันนี้ ประชาชนยังไม่ได้ออกมาแสดงความเห็นด้านนี้เยอะมากเพราะเนื่องจากว่าทุกวันนี้เขาก็ เรียกอะไรปากกัดตีนถีบเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจที่มันไม่ดีก็ต้องช่วยเหลือดูแลสภาพของตนเองไปก่อนไม่มีใครมีเวลาในการที่หันมาดูทางด้านนี้สองก็คือว่าพอพวกเขามีหนี้สินเยอะเขาก็จะโดนการกดทับของไอ้คนที่อยู่กลุ่มบนเนี่ยแหละ ไม่ให้ action อะไรเยอะมากเกินไป มันคงจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะใหญ่ครับในการเปลี่ยนถ่ายความคิดให้ประชาชนมามีส่วนร่วมทางการเมืองเยอะมากขึ้นมันก็จะทำให้ปัญหาในเรื่องของคุกมีไว้ขังคนจนหรือว่าเรื่องของ ตะกี้ที่พูดก็ มันจะดีขึ้นแต่มันต้องใช้เวลา
คำถามต่อไปนะครับ พรรคประชาชนมีแนวทางอย่างไรบ้างในการแก้ไขความเหลื่อมล้ำในสังคมครับ
ความเหลื่อมล้ำในสังคม มีวิธีการแก้ไขยังไงบ้าง มันมีเหลื่อมล้ำหลายประเภทเนาะถ้าสมมุติว่าเหลื่อมล้ำกับทางเศรษฐกิจหรือเศรษฐ สถานะเนี่ยมันก็คงจะต้องมองในเรื่องของ กลุ่มทุนใหญ่ ที่ทุกวันนี้มีบทบาทอย่างมากในการขับเคลื่อนนโยบายของประเทศ ทุกอย่างที่อย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง PM 2.5 เนี่ยปัญหาที่มันเกิดมาก็คือเกิดขึ้นจากการที่ไม่เอาใจใส่หรือการที่ไม่ได้สนใจปัญหาเหล่านี้ของคนกลุ่มทุนใหญ่มันก็เลยทำให้ เรายังคงเจอปัญหา PM 2.5 ประชาชนจะเป็นยังไงหรือว่าคนที่อยู่ในร่วมอาศัยประเทศนี้จะเป็นไงก็ไม่ได้สนใจ ยกเว้นว่าเขาจะได้ผลประโยชน์แบบไหน อันนั้นก็เป็นการเหลื่อมล้ำเราทำยังไงเราก็พยายามซักฟอกในรัฐบาลครับ พอเราเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเราทำได้อย่างเต็มที่ก็คือว่าการเอาข้อมูลต่างๆมาตีแผ่ หลายๆครั้งเราก็คงจะเห็นผลงานของเราในสภาแหละไม่ว่ารูปแบบของการ ต่อสัญญาระบบบริษัทสัมปทานหรือว่าบริษัทผลิตกระแสไฟฟ้าแบบเนี้ย ทำไมต้องขึ้นค่า FT แบบนี้มันเอื้อผลประโยชน์ต่ออะไรทำไมประชาชนถึงจ่ายค่าไฟแพงขึ้น ทำไมอีกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งถึงรวยเอารวยเอาทั้งที่ระบบไฟฟ้าสำรองของเราเต็มที่แล้วมีเยอะมากอะจนเกินความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือเราพยายามจะ อภิปรายเพื่อให้เห็นว่าข้อเสียของระบบทุนใหญ่ทุกวันนี้มันเป็นยังไง เราพยายามที่จะอภิปรายแล้วก็นำเสนอให้เห็นเรื่องของการควบ ระหว่างทุนใหญ่ที่มันเกิดขึ้นน่ะผลประโยชน์ของประชาชน มันจะเสียหายอย่างไรบ้าง ความเหลื่อมล้ำอย่างที่สองคือความเหลื่อมล้ำทางด้าน ของ สถานะความเสมอภาคของประชาชน แต่ว่าทุกวันนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะยกตัวอย่างเช่นกฎหมายประมวลแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องของคำนำหน้านามหรือว่าการยอมรับเพศที่3 LGBTQ+ หรืออะไรเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ เราแสดงให้เห็นแล้วว่า เราพยายามเสนอกฎหมายในข้อนี้แล้วสุดท้ายหนึ่งวันหนึ่งมันก็เป็นไปได้ในความเป็นจริงแล้วก็ผ่านสภามา อันนั้นก็หนึ่งอย่างก็เห็นว่าเราเน้นว่าความเหลื่อมล้ำมันควรจะหมดไปในสังคม โดยการที่ผ่านระบบของการนำเสนอกฎหมายเหล่านี้แหละ แล้วก็อีกเหลื่อมล้ำหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเข้าถึงบริการของภาครัฐ ทำไมต้องหยุดเรื่องนี้ก็คือว่าเราในฐานะของผู้เสียภาษีแต่ว่าพอเราเสียภาษีไปเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยเราไม่สามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐในสิ่งที่เรา ควรจะได้อย่างเช่นผู้สูงอายุเนี่ยทุกวันนี้บางคนก็ลูกหลานก็เสียภาษีไปแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายเนี่ยแทนที่จะได้ดู ได้รับการดูแลในระบบสาธารณสุขอย่างมีคุณภาพสุดท้ายแล้ว หลายๆท่านผู้สูงอายุก็ยังเข้าถึงระบบสาธารณสุขไม่ได้การเข้าถึงเงินกองทุนต่างๆก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้แล้วเงินเหล่านั้นไปอยู่ที่ใครล่ะบางทีเงินเหล่านั้นเนี่ยบางทีมันก็ถูกเอาไปใช้ในกระบวนการรูปแบบอื่น ผลประโยชน์แบบอื่นเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องว่าความเหลื่อมล้ำที่ ประชาชนควรจะได้รับในการบริการของสาธารณะของรัฐของรัฐบาลเนี่ยมันยังมีไม่ชัดเจนก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราพยายามที่จะพูดในสภาแก้ไข จริงๆเราเสนอข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมด้วยนะไม่ใช่เราพูดไปอย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่นอะไรดีล่ะ ทุกวันนี้คุณจะเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งด้วยระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยมันแพงมากนะ แทนที่แต่เรายังคงเป็นผู้เสียภาษีแต่เราก็ยังคงไม่สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้รถเมล์ก็แพงรถไฟฟ้าก็แพงต้องเสียค่าแรกเข้าเสียค่าอะไรประมาณนี้หลายต่อมากในแต่ละวันเราใช้เรื่องพวกนี้เราใช้เงินพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะเรายังไม่ได้รับการดูแลจากภาครัฐนะคนที่เป็นฐานล่างเนี่ยก็คือคงต้องใช้เงินจำนวนมากในการเดินทางเราก็พยายามจะนำเสนอเรื่องพวกนี้ออกไปผ่านทางสภาผ่านทางร่างกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของการขนส่งมวลชนเพื่อที่จะทำให้ลดค่าโดยสารเกิดการมีตั๋วร่วมเพื่อทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึง ทุกคนสามารถใช้ระบบรถเมล์ระบบรถรางได้อย่างเหมาะสม ไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ได้คุณภาพชีวิตที่มันดีกลับมาแต่ทุกวันนี้พวกนั้นมันถูกลืมไปไงมันก็เลยทำให้สิ่งที่เราควรจะได้มันก็ไม่ได้มันก็เกิดความเหลื่อมล้ำคนไหนที่ มีเงินเยอะหน่อยหรืออะไรหน่อยใช้รถไฟฟ้าได้อย่างสบายแต่ว่าคนจนบางทีจะขึ้นรถไฟฟ้าบางทีหลายๆต่อก็ต้องคิดหน่อยอะไรไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็คือเกิดความเหลื่อมล้ำในทางการใช้ชีวิตอยู่ด้วย
ข้อต่อไปนะครับ พรรคประชาชนมีแนวคิดในการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 อย่างไรบ้างครับ
ครับก็เป็นปัญหาสำคัญตอนนี้พรรคก็เน้นเรื่องนี้อย่างมาก ประเด็นปัญหามันก็คือเกิดจากการที่เผาไหม้มันมีหลายสาเหตุแต่ว่าสาเหตุบ้านเราเนี่ยมันเกิดจากการเผาไหม้ของ การทำเกษตรกรรมซึ่งเกษตรกรรมบ้านเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นของนายทุนขนาดใหญ่ที่เรารู้จักกันดีอยู่ แน่นอนเรามีกฎหมายที่เราเคยมาวางไว้แล้วว่าถ้าสมมุติว่าเผาไร่เผาอ้อยพวกงานเนี่ยคุณจะโดนค่าปรับอย่างมหาศาลทีนี้กลุ่มทุนเหล่านี้ก็เลยง่ายๆ ก็เอา ไปให้เพื่อนบ้านไปซื้อพื้นที่พื้นที่ไร่นาที่ติดขอบอยู่กับขอบชายแดนของไทยข้ามไปนิดเดียวต้นทุนทางการเกษตรก็ถูกกว่าต้นทุนแรงงานก็ถูกกว่า แล้วก็ไปเผาไหม้เพราะว่าเพื่อนบ้านของเราไม่ได้มีกฎหมายเรื่องพวกนี้เขาก็ไปเผาไหม้ในฝั่งพม่าไปเผาไหม้ในฝั่งลาว เผากันจนเยอะจนกระทั่งแล้วก็ประเทศไทยมันอยู่ใน ภูมิประเทศหรือลาติจูดหรือลองจิจูดที่มันโดนทั้งลมตะวันออกเฉียงเหนือลมทั้งตะวันตกเฉียงใต้ที่มันซัดกันเข้ามาเนี่ยในช่วงของแต่ละฤดูเนี่ยมันก็เลยทำให้ฤดูที่เขาเผาไร่อ้อยเข้ามาเนี่ยมันสุดท้าย มันกลับมาที่เมืองไทยหมดเลยตอนนั้นน่าจะได้ลมเหนือนะมันเพราะนั้นมันก็เลยลงมาที่ประเทศไทยลงมาที่กรุงเทพลงมาที่ทุกส่วนของประเทศมันก็เลยทำให้เราอะโดนควันเหล่านี้เยอะมาก ทำไมเราถึงโดนควันเหล่านี้ก็เพราะว่ากลุ่มทุนเหล่านั้น เราพยายามซักฟอกเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วทุกคนรู้หมดเลยว่าไอ้กลุ่มทุนใหญ่มันก็คือกลุ่มทุนไทยแหละ แต่เพียงพอไปอยู่ใน อีกประเทศหนึ่งเราไม่ได้มีสิทธินอกอาณาเขตขนาดนั้นรัฐบาลบ้านนั้นก็ไม่ช่วยอะไรเราเลย รัฐบาลของเราก็ไม่แต่งตั้งกระทรวงต่างประเทศหรือว่าคนที่ดูแลเรื่องนี้ไปคุยกันอย่างจริงจัง คุยอย่างจริงจังได้ไงล่ะก็ว่าทุกวันนี้ระบบเศรษฐกิจกูก็ไปพึ่งในทุนใหญ่อยู่นั่นน่ะในประเทศเราคุณไปให้ค่าเขาคุณไปให้ผลประโยชน์แบบนั้น ถ้าคุณไปทำแบบนั้นก็ไปขัดผลประโยชน์สำหรับคนกลุ่มบนอีก มันวนอย่างนี้แหละเพราะว่าเราไปยึดติดอยู่กับเราตกอยู่ในบ่วงของผลประโยชน์ที่เราไปเอื้อกับเขามาแบบผิดๆตั้งแต่ต้น อันเนี้ยมันจะทำได้ก็ถอมันจริงๆมันเป็นปัญหาอยู่ในวนอ่างวนนะก็ต้องไปทลายทุนใหญ่ ถามว่ามันมีสักกี่พรรคการเมืองที่กล้าทำล่ะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้รัฐบาลเขาก็คงไม่กล้าทำหรอกเพราะทุกคนก็เป็น stakeholder เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัททุนใหญ่ทั้งนั้นเลย มันคงจะทำได้ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลให้เราเป็นนะซึ่งเขาก็คงจะมีการต้านอย่างสุดตัวประมาณนั้นอันที่สองคือในเมืองก็เรื่องของระบบpollution ที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมเกิดจากการสันดาปของจำนวนรถที่มันเยอะมากขึ้น เกิดจากการวางผังเมืองที่ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในการที่จะแก้ไข PM 2.5 ทำไมผังเมืองถึงจะตอบไว้อย่างนั้นสมัยก่อนเรามีแผนการแบ่งผังเมืองเป็นสีๆครับยิ่งถ้าสมมุติว่าแต่ก่อนเป็นสีเหลือง มาทุกวันนี้จะเป็นสีส้มพอการเป็นสีส้มหรือสีแดงเนี่ยมันหมายถึงว่าจำนวนประชากรเยอะขึ้นมาก การมีประชากรเยอะขึ้นแต่ก่อนเราปลูกบ้านตามแนวราบเนาะมันก็ไม่เพียงพอแล้วประชาชนมันอยู่เยอะขึ้นก็ต้องปลูกบ้านตามแนวตั้งหรือแนวสูงนั่นก็เท่ากับว่ามันก็จะมี อาคารหรือมีโครงการต่างๆขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้น การสร้าง อาคารเหล่านั้นการพัฒนาพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยถ้ามันไม่เกิดการ balance เนี่ยมันก็จะเกิดทำให้มีการก่อสร้างกันเยอะมีการแพนปูนกันเกิดขึ้นมีโรงขยะกันเกิดขึ้นในพื้นที่เพราะว่าผังเมืองแต่ละสีมันถูกกำหนดเอาไว้ว่าถ้ามีประชากรเยอะขนาดนี้คุณก็ต้องมีโรงขยะคุณก็ต้องมีแพนปูนในการประกอบนู่นประกอบนี่แต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีกฎหมายควบคุมอยู่แต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมากฎหมายในการดูแลโรงงานอุตสาหกรรมก็ดีกฎหมายในการดูแลของโรงขยะก็ดีมันไม่ได้เป็นไปตามแบบนั้นเลยสุดท้ายมันก็กลับมาเอื้อผลประโยชน์ต่อ ผู้สัมปทานแบบนั้นไป มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของฝุ่นที่ผสมกันเข้ามาจำนวนรถที่มากขึ้นเพราะเนื่องจากว่าระบบรางระบบขนส่งมวลชนอย่างที่เคยพูดไปมันไม่ฟังก์ชันแทนที่คนจะเอาเงิน พวกเขาใช้เงินไปกลับบ้านวันละ200ถึง300บาทคุณลองคูณ30วัน หรือคูณ26วัน ต่อเดือน ก็ตกแล้วคนละประมาณ 9,000 กว่าบาทถ้าเป็นคุณคุณจะเอาไปผ่อนมอเตอร์ไซค์ไม่ดีกว่าเหรอคุณจะไปผ่อนรถไม่ดีกว่าเหรอเพราะนั้นคุณจะได้ของกลับมามันก็เลยเป็นปัญหาว่า รถบ้านเราเต็มมาก แต่เรารัฐบาลเราไม่ได้เน้นอย่างจริงใจในเรื่องของการทำระบบขนส่งมวลชนอย่างดี รัฐบาลบอกว่าจะมี20บาทตลอดสายมันมีแค่ไม่กี่สายหรอกที่20บาทแต่สายหลักๆที่เขาไม่ยอมลดให้แน่สายสีน้ำเงินสายสีเขียวเนี่ยเพราะว่ามันเป็นรายได้หลักของเขาคุณจะมาทำให้20บาทตลอดสายแล้วรายได้เขาจะหายไปไหนเขาไม่มีทางยอมอยู่แล้วไอ้สิ่งที่รัฐบาลพูดว่า20บาทเนี่ยมันคือทำให้ประชาชนรู้สึกดีเอ้ยมันรัฐบาลทำจริงแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีผลประโยชน์อยู่ในนั้นเยอะมันมีการต่อสัญญาเพื่อเอื้ออำนวยเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มบริษัทเหล่านั้นอีกก็มีอีก เพราะนั้นรัฐบาลมันแก้ปัญหาไม่ถูกจุดมันแทนที่จะแก้ปัญหาระบบขนส่งมวลชนให้มีประสิทธิภาพรถเมล์มีประสิทธิภาพมี EV ที่ไม่ใช่สันดาปกันอยู่ทุกวันนี้ รถเมล์ควรจะกระจายให้ไปตามถึงหน้าบ้านของทุกคนเป็น feeder ที่มีความเหมาะสมก็ไม่ทำ เพราะนั้นไปทำอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมมันก็เลยทำให้PM มันถึงเยอะมาก ในเมืองของเรา แต่ถ้าเราหยิบเอาเรื่องพวกนี้มาวางกันกระจายมันบนโต๊ะให้ดีว่าเรื่องนี้จะต้องแก้ยังไงเรื่องนี้จะต้องแก้ที่ ระบบขนส่งมวลชนสาธารณะนะไม่ใช่คุณไปแก้ที่ทำทางให้มันเยอะขึ้น ทำทางหมายถึงว่าตัดถนนให้เยอะขึ้นใหญ่ขึ้นเพื่ออะไรเพื่อจะได้มีรถมากขึ้นอย่างนั้นน่ะรถก็จะมีมันไม่มีวันหมดมันก็มีมาเพิ่มไปเนี่ยเพิ่มไอเสียก็มีมาเพิ่ม ต่อไปในอนาคตจะเป็น EV ทั้งหมดจริงๆหรือเปล่าอันนี้ก็ยังตอบได้ไม่หมดเพราะปัญหาของ EV มันก็ยังมีอยู่บ้าง แทนที่เราจะไปเอางบประมาณไปลงทำถนนให้มันใหญ่มันเป็นเมกะโปรเจกต์ใหญ่นู่นนั่นเพิ่มคุณเอางบประมาณตรงนั้นน่ะมาทำให้ระบบรถระบบล้อระบบรางมันเชื่อมกันระบบเรือ ให้มันมีประสิทธิภาพคนจะได้ออกจากบ้านโดยที่ไม่จำเป็นต้องเอารถตัวเองออกไปแต่ว่าใช้ระบบขนส่งสาธารณะลดจำนวนรถยนต์บนท้องถนน ก็ลดมลพิษได้หรืออะไรได้ทุกคนก็ไปถึงที่หมายได้โดยที่การกำหนดเวลาของตัวเองอย่างถูกต้อง อันนี้มันคือ mindset ของเมืองใหญ่ที่เขาทำกัน แต่ mindset บ้านเราไม่ได้คิดแบบนั้นผู้บริหารบ้านเราคิดอีกแบบนึงเพราะนั้น เราคิดเรื่องพวกนี้มาเราถึงออกมาเป็นร่างพรบหลายๆตัวแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกปัดตกในสภา เพราะว่า mindset ของคนที่เป็นรัฐบาลทุกวันนี้เขาไม่ได้อิงหรือไม่ได้คิดแบบเรา เขาคิดในแบบของเขาผลประโยชน์แบบของเขาประมาณนั้น
คำถาม yes no ข้อแรกนะครับ ยกเลิกเกณฑ์ทหารครับ
ยกเลิก yes ครับ
บุหรี่ไฟฟ้าครับ
no ฮะ
เลือกตั้งผู้ว่าราชการ ทั่วประเทศครับ
yes ครับ
สุราเสรีครับ
yes ครับ
เซ็กซ์เวิร์กเกอร์ถูกกฎหมาย
yes ครับ
แก้รัฐธรรมนูญครับ
โอ้ yes ครับผม
กัญชาเสรีครับ
ในฐานะที่ทำสาธารณสุขเนาะแล้วก็เห็นปัญหาเยอะ no ฮะ
ครับ ครับ
ครับผม